นะ รอส่งลุงป้ากลับนะคะ โอเค
นี่ แล้วก็ทีมงานแอดมินก็จะมาส่งนะคะ
เป็นข้างหลังบอกข้างหลังเนี่ยเนาะจะไม่หลง
อืม เยอะแยะเลย
มัดก่อนอันนี้มันละอันนั้น
มาเดี๋ยวแม่แกให้กิน กินแล้วอยู่ชิวๆเลย
อัน
กินแล้วอยู่ชิวๆขอเวลาสิบนาที
เออเออ
ไปหาใจดูเหิมเห็น
เออ
โอ้ค่อย เอามาพี่ละ
มา โทรหาอยู่ หาอย่างอีก อืมคุณก็มาช่วยด้วย ช่างใหญ่
มาสีกอ มะขามเยอะแยะนะคะมะขาม
เบะไปหาฟืนบอกว่าจะออกมาค่ะเบะไปหาฟืน
ฮะ ใคร
ไม่มีใครอยู่ด้วยเออเบะไปหาฟืน
อันนี้ โอ้ บ้า
มันเป็นคนเก็บฟืนเบะ
โอ้นะคะ
อืม กินเลย
ตัดรถแล้ว เตรียมเดินทางนะ
กินเพื่อ
เพราะว่าลุงก็มาจากธุระนะ
ใช่
อืม
ธุระแล้วก็เตรียมกลับแล้วนะคะ
เสร็จธุระก็กลับ จำปาดง
เนาะ
โอเค น้องพันธุ์ก็มาส่ง นี่ มาส่งลุงด้วย
กลัวคนกินด้วยหันหลัง
โอ้ย ปิ้นหลังเสื้อเถอะเนาะเฮ้ยยาเขากินบ่
เออ เอา
ฮะ ปลากินน้ำแน่ กินน้ำแน่
แอดมินมาถ้าเป็นแอดมินหนูขอกินด้วยเหรอนิดนึงก็เอาเนาะนิดนึงพี่เพิ่นไม่รู้เรื่องอ่ะ
<laughs> เอ้ย เออเขาฉลาดได้ยันเขามีเขากินมาเป็นของผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่ากินนิดนึง
เออ เออ ขอกินกินนิดเดียววะสัน
อ่ากินนิดเดียวเพิ่นไม่กินหลาย
นี่ช่างใหญ่มาแล้วนะคะเตรียมจะกลับ
โอเค
กิน พี่แม่ก็ไปหาฟืน
อืม โอเค
โอ้ยโอ้ยหกมาแล้ว
นั่นหกมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีเป็นอยู่บ่สวัสดีค่ะก็เป็น
<laughs>
ป้าผมเอาคนเลย
อ่ะ
เออขอบคุณค่ะแล้ว
อีกแล้ว เออขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เออ
ลุงลุงไม่กินด้วยดังน้ำโค้กค่ะ
ทุกข้า ทุกข้าก่อน
อย่าลูกกินน้ำโคก
กลัวกินน้ำโค้ก
<laughs> โอ้
อ่ามาส่งโอ้ยลุงนี่ ลุงดำเอาให้อ้าวลุงไม่กินเหรอ
เอา หน่อย
อืม
อะ
ทางนี้มาทางนี้นี่นี่
อะลุงไม่กินหรอกน้ำโค้กอ่ะ
มันห่วงโคกมันไม่ได้ป่านได้มั้ยนะ
อันนี้อันนี้มาทางนี้มาทางนี้
มามา
เอาโอ๊กมันวะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
อ่ะอย่าเคี้ยวขอบคุณค่ะ
ไปเคี้ยวไม่เคี้ยว
เออ
ลุงค่ะ
เอ้ยไม่เคี้ยวงั้นน่ะ
เออไม่ใช่
เคี้ยว
ขาดเปล่า
ของกินลูกไม่ใช่ของกิน
อย่างนั้นลูก ไม่ใช่ของกินอ่ะ
ขาดเปล่า
ซื้อนม
<laughs>
อ่ะ
โอเค
หืม
ลุงพลสู้ๆนะคะ
ยิ้มแล้วบ้าน
เออแต่เขาจะกินน้ำโค้กคนนั่นแหละ
เออ
โตทุกวันเลย
ว่า
โอ้ยคนบางคนบักใหญ่เนาะ
อืม กินกล่องกับพากันแย่แล้วมันยังไง
นั่งดีๆนั่งดีๆ ยังได้แย่เลยนี่นะ ได้น้อยนึงไข่มันเขาแย่มันนั่นกัน
นั่นน่ะต้นนั้นรถประจำ
มันมีไข่ มันแต่เก่าหลายได้แถวป่าอย่างเขานะ
เขาลากลง
อืม ไปลุงก็จะไว ลุงใหญ่ อืม อืมให้ตังกินนม
ยอยลื้อเลยบอก คิดว่าลื้อแล้ว
จักหรือเอาไปโทษทักอันนี้มันนี่นะมะ
อืม
ถ้าเขาเอาเพลือไปเพราะนั้นเนาะปันเนาะ
ซื้อไป เออเอาซื้อ
ไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะป้าลุง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
<laughs>
บ๊ายบาย
เอาไปมาลำสิง <laughs> โอ้
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรอดูคลิป ทันอยู่หรอ
<laughs>
ทัน
โอ้ย ลุงเหยียบข้าวเดี๋ยว
อืมลุงขับแป๊บเดียวอยู่นี่นะลูก
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้ว
อ่ะลุงให้ตังค์ ไว้กินนมนะ
กลับจำปาดง
แบ่งกับพี่ซีนะ เห็นเด็กก็ให้ตลอดเลยนะ ไปแล้วใบบุญ
เดินทางมาแล้วนะคะ
ขึ้นมาเลยตื่น ไปแล้ว
บายแล้ววันบายเป็นไหม เออเดี๋ยว
ตอนน้อย
หดเจ้าของนะอาบน้ำโค้กแล้วนะ โอเค
ขนมน้อยหนูกินน้อยหนูขอกินหน่อยแต่หนูกินนิดเดียวก็พอ
นี่นะ เพื่อนญาติเขาหาย
อืม
เพื่อนญาติเขาหายไม่ใช่ของเด็กนะอ่านกินนิดเดียว นิดเดียวแต่หลายเธอยกได้
เดียว
อืม <laughs> นะ
ไปทางยก
เออกินทีละนิดแต่หลายหลายทียก ยกทีละหน่อย
ลุงไปก็เงียบเลยป้าไปก็เงียบเลย
อืม แมน
เสร็จธุระแล้วก็มารับป้า
อืม นะก็ให้
ไปวันนี้แกจะแวะไหนอีกดูแล้ว แวะทักทายคนนั้นคนนี้เหรอแก
เออ
ทักทายคนในสี่กอในกกอก
อืมวันนี้เห็นป้าแตนเหมา ของให้ไอ้นั่นบอก
จ้าของยายสู้อ่ะ
ของยายซูใช่ไหมคะเก่าที่หน้าบ้านลุงพลตอนนั้นแหละเนาะเพิ่นก็มาขาย
นั่นแหละ ยี่สิบสี่ถุง
กล้วยนะคะ มาขายกล้วยทอดแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เอ่อกล้วยทอดเนี่ยมันจะมีน้ำมันมีอะไรผู้เฒ่าก็บอกว่า
ใช่ เขา
มกมาปิ้งมาดีกว่าว่าสันอืมแกก็เลยปิ้งมา
เออเขากินจนเบื่อแล้วก็เลยเปลี่ยนขายดีนะทุกวันเนี่ย
แต่อร่อยนะ
ใช่
เพราะว่ามันมันหวานอืม
เราซื้อกินประจำเลย
มันหวานนะทุกคน
เดี๋ยวเช็ดปากหน่อย
อืม
อ่ะ ลุง
มันหวานถ้าเรา
ใหญ่ให้ตังค์
เออ
อืมอย่ากัด
<laughs>
อย่ากัดเอาแบ่งกับพี่ภูนะ
มันไม่ใช่ของกิน อื
โอ้ยชื่นใจ
ม
หนูเห็นเด็กๆไม่เป็นไม่ได้เนาะ
โอ้ยลุงแกเป็นคนใจดีอืม
เนาะ นั่นแหละ
แล้วก็แกก็รักเด็กด้วย
นั่นแหละ อ่า
โอ้ลุงลุงส่องดูดูรังมดแดงนี่เขาแย่แล้ว
เออวันนั้นแอดมินเย่
อ๋อแอนแอนแอนอ้อจะแอนอ้อแย่เหรอ
ใช่ได้นิดเดียวเอง
อืม มันยังไม่ไข่ เพราะว่ามันอาจจะเป็น รังบางรังอ่ะมันจะไข่อยู่แต่มันส่วนน้อยแต่ส่วนมากนี่มันจะเป็นช่วงเดือนสี่เดือนห้า
อืมถูกต้อง
มันถึงจะไข่ใหญ่
เดือนสี่เดือนห้า
อืมถ้าแล้วแย่ในส่วนมากมันจะมีแต่ตัวแม่มดแดงแล้วก็ไข่เล็กๆอ่ะ
ไข่เล็กๆเป็นเม็ดเล็กๆนั่นแหละ
อืม ไข่เล็กๆเหมือน เม็ดข้าวอ่ะประมาณนั้นแหละมันยังเล็กอยู่อืม
เข้าเป็นเขาเรียก ยังไม่บางทีก็ยังบางอันก็ไม่ถึงเข้าเป็นด้วยซ้ำ
แมน <laughs> น้อยอยู่
ลูกทุเรียนลุงเป็นดอกยัง
เออเป็นแล้ว
อืมใกล้แล้ว
รอดูนะรอลุ้นว่ามันจะเป็นลูกไหมมันจะจับไหม
รอดูผลมัน ไม่ใช่ ต้นแรกที่บ้านกกอกมีไหมมีใครได้เป็นยัง
แม่ เออบ้างกอกเหรอ
มีไหม
น่าจะเป็นต้นแรกนะ
เนาะเนาะ
อืมก็มีอยู่ในของเขาบ่อดำก็เขาปลูกก็มันมันยังมียัง
ของ นั่นแหละของไอ้ดำเขาเป็นยัง เนาะ
อืมต้นเล็กเล็กกว่าของลูกอีก
ใช่
อืม
ก็รอดูนี่แหละต้นแรกของกกอก
อืม เล็กกว่าของ
แม่พี่มีกี่ต้น
ยังไม่มีเลย
นะ
อืม
ปลูกกี่ต้นก็ตายทุกครั้ง
ปลูกแล้วมันก็ตายเราเราดูแลไม่ได้
ปลูกห้าต้นแล้วเหลือต้นหนึ่งไม่รู้จะเป็นยังไง
อืม เราดูแลไม่ได้มันก็เลยตายใช่
นั่นแหละ
ต้องเอาใจใส่อย่างดีนะทุเรียนน่ะ
ต้องเอาใจใส่อย่างดี
อืม อืมอ่าส่งลุงแล้ว นี่ก็ ไปเราก็ กลับบ้านกันเออเออ
กลับบ้าน ไปซักผ้าต่อ
<laughs>
ลุงก็
โอเคนะคะก็
มาเร็วกลับไวเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็มาส่ง
ใจอยากให้แกมาทีละครั้ง
ลุงป้านะคะก็ ตอนขามานะพอดีไปเก็บยางนะคะไม่ได้อยู่บ้านก็เลยไม่เจอกันนะคะก็มาส่งลุงป้าเดินทางกลับจำปาดงนะคะได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ